พี่น้อง ตำลึงจากธรรมชาติเลยครับ ยอดตำลึงครับสวยเลยพี่น้อง อดใจเก็บอะไร เก็บสักก้อนพอ ไปต้มจืดเอาไปผัดนะครับเอาไปลวกกินน้ำพริกนะครับเด้อ ได้เบิดทุกอย่างเลยนี่ กระปุกไหม มีแต่ยอดสวยๆเลย ตำลึงโอ้ยนี่ก็ใช่ นี่ก็แมนเด้อพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้า บ่ได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดออกหากินเนาะ ข้างบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่ายจังไดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ ว่ามันเด็ดเด็ดไปแล้วไปฮอดบ้านมีตั้งแต่ ยอด ยูคาละงานงอก นี่หลอกละ ปุ๊บ ไปเรา เดินต่อ อ้ากับปูมาออกกำลังกายครับ นี่ครับพี่น้อง ยอดมะระขี้นกนะครับ ยอดมะระขี้นก ออมใส่กบขัวใส่กบพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ หน่วยมันเนี่ยยังแซ่บเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดหน่วย หน่วยอ่อนๆมันน่ะเก็บไปกินกับนั่น ยำเปาะเปาะพี่น้องแซ่บคัก อันนี้สุกแล้ว กินได้เลยพี่ แสดงว่าไม่มีคนมาเก็บเม็ดมันเนี่ย เนี่ยลูกมันนี่ไง นี่ครับ เดี๋ยวหาก่อนนะ จะได้ลงถึงคลองก่อนนะ พี่น้อง ไปหากับทีมงาน ไอ้หนูยังมีอยู่ กับผมต้องเปิด
ปลูกเปิดเนาะ
ไปหากับทีมงานข้างวัดฟังทางหุ่นนะครับหน้าฝายเนาะ เปิดขึ้นมานี่โอ้มีแต่เม็ดมีแต่หน่วยมันนะครับแบบนี้เลยนะครับ กินกับปนนะครับ กับน้ำพริก น้ำพริกกะปิแห้งแซ่บพี่น้อง เป็นเด็กๆก็อย่างนี้นะลูก รุ่นพ่อรุ่นแม่ผ้ายางออกไปหน้าสิกะ เก็บไปพี่น้องน้ำทางยอดผักแน่ มะละขี้นกแน่นี่นะครับ ในตลาดขายนะครับ แต่เราบ่ต้อง ของพวกนี้ถ้าเกิดเราขยันนะเราก็ เขามีเวลานะครับหมายถึงว่าเวลา มีเวลาเราหากินได้นะครับ เกิดเยอะแยะเลยนะครับ เกิดตรงคอจนตุกไปแหละ นี่ไม่ลูก โอ้ได้เพิ่ม ได้เพิ่มย่างผักพี่น้อง
เอาใส่ไหน แล้วก็ติกมาปะ
ใส่ใส่ในถุงก็ได้
มา
ลึง เอ้า อยากจะพายมองมองป่า ดูจากหลอบ น้ำยังมีอยู่แต่น้ำไม่ลึก ผมมีปลาขึ้นเห็นนะเนาะ
น้ำแห้ง
แต่ตรงกลางมันจะมี บ่อหินลึกโบลงไปเลยนะลูก ลึกเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าต่อ เป็นไงกระปุกไหวไหม ขาดพ่อว่างไปหนอครับ
โหโหโห
พังบึ้มตรงนี้งานงอกเลยเด้อฮะ
ว่ายน้ำต่อ อุตส่าห์แบกแหมา แบกแหมา
เพื่อบ่เป็นเสียเวลาเนาะเพื่อ เจอหม่องว่านพี่น้อง
ออกกำลังกายเสียงยัง
ปุ๊บ เป็นบ่ก็บ่ได้เสียเวลาสักทีเดียว ก็มียอดตำลึงป่า
หมดแล้วมั้ง
เอ้า สุดสวย กินยอดตำลึงนี่ละเฮ้าแรกนี่ ใส่ต้มไก่ยังอะไรด้วยครับ ยอดสมนะครับพี่น้อง เอาบอเสือออมสินชิมยอด บีบดูสิกรอบไหมใบมันแปะๆไหมหน่อยๆไหม
อืม
ลองลองเคี้ยวเคี้ยวจิกจิกจิกดูสิเปรี้ยวออกเปรี้ยวหน่อยไหม เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเปรี้ยวตัดไหม แต่มีเปรี้ยว
โคตรเปรี้ยว
ใช่ไหมนั่นแหละ
ใช่
ใส่ตันลูกเพราะว่าถ้าเกิดที่พอว่าชิมมันเป็นอย่างนี้กลัวมันบ่เปรี้ยวเฮ้ย กลัวสั่งกินผิด มันออกมาซาโพดพี่น้อง ตัดคลิปอยู่บ้านแหละพี่น้องตัดตั้งแต่เช้าจนป่านนี้ กำลังแล้ว นี่บ่อหินอยู่ตรงนี้ลูก นี่มีปลาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่เนี่ยมันมีบ่อหินอยู่ตรงนี้ เป็นบ่อหินอยู่กลางคลองนะครับกว้างประมาณจากสองว่านะครับยาวประมาณจากเจ็ดแปดเมตร อยู่กลางคลองเลย ปลามันจะร่วมกันอยู่ตรงนี้ เป็นไปข้างเทิงแน่จังน้อย คิดซะว่ามารีวิวเด้อครับพี่น้องรีวิวคลองข้างบ้านครับ ก็บ่เชิงว่าขางเด้อพี่น้องกันว่ายางมาเป็นกิโลนี่บ่บ่ขางอย่างเทีย จนเมื่อยครับถ้าคนสีอ้วนๆแน่ยางออกกำลังกาย <laughs> เขาเขาสิเครียดได้อย่าไปว่าเขาอ้วน มาลูกมา เป็นคลองนะพี่น้องไหลลงไปร่วมกันกับคลองพระสะทึมไงเลยนะครับแม่น้ำเอ่อสายเลือดของสายแก้วนี่ กอไผ่มันออกดอกบอกว่า โอ้ไผ่ก็ออกดอก นะ สีนางสาวไทยใส่
ว้าว น่ากลัว
เข้าไปดูสิเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยเอายิ้มสวยๆหน่อยนางสาวไทย
อุ๊ยได้ภาพหลุดมาด้วย
ปากหนูแห้งหมดแล้วอะ
โอ้ตรงนี้ก็เตียนค่ะ แล้วเขาลงเหรอ
ไปหา หน่อไม้ไง
โอ้เตียนขนาดนั้น ลงไปดักปลา เขาลงไปดักปลากัน ของปลา
โอ้ว้าว
โอ้ว้าว แบกมาสกไกลเชียว
คิดว่าน่าจะถึงแล้วลูก ไก่หอดเรามาหอดคำพอดี
ไกลไหมไกลไหมอีกไกลไหม
ลงนิ่งเท่ากันเนาะ
เนาะ น้ำนิ่งมาก
มันปลาขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บ ขากลับเรากลับทางนี้เนาะ
ทางไหนกันแน่เนาะ
ทางนี้น่าจะดีอ่ะ
ทางนี้ จะไปไหน
ทางนี้ดีกว่าเยอะเลย
เหมือน สภาพเราตอนนี้เหมือนหลงป่านะ
บ้านเขาอยู่ทางไหน
ตรงนู้น
ทางที่กระปุก
ฝั่งนู้นนะ
ฮะเอาไป เชื่อกระปุก เป็นยาด้วย อร่อยด้วยนะหวานนี่หวานมันมัน
รสชาติ
อืม หวาน ก็หวานอ่ะอืมอร่อยดี เยอะไปเลย
ก็ได้กินเม็ดก็ได้
บอกเลยว่าสดชื่นกินเปลือกเข้าไปอ่ะ
อืม จืด
พี่น้อง มันยางอ้อมปลาที่แปลงที่เขาเดินมากกล้าการันตีได้เลยครับว่าบ่ต่ำก็ลอยไหล ยางยางจนเต้กระปุกบอกว่าหลงบ้านแล้วครับ ไม่รู้อ่ะหนูหนูชี้ไปทางไหน หนูชี้ไปทางนี้เหรอ แล้วหนูก็เดินพาพ่อเดินกลับมาทางนี้อีก
บ้านเราอยู่ไหน
ได้แล้ว
หลงบ้าน
บ้านใครอะ แล้วไม่หมองว่านไม่ต้องพากันออกมาคำโพดพี่น้อง
วะ ไหนต้นที่แมงดาชอบทำรัง
แมงดาแมงดา ชอบมาวางไข่ตามต้นอย่างนี้แหละ ใบมันจะเหนียวเหนียว ครับทุกคน พาทีมงานยางอ้อม ประเทศเลยครับผมทางทางบ้านนะครับเนาะไปเบิงออกมาคำเกินพี่น้อง ข้าจะตัดคลิปอยู่ครับคลิปสุดท้ายไว้หมู่บ้านนะครับ ข้าตัดคลิปอยู่ตัดตัดโทรศัพท์ก็บ่ค่อยดี โทรศัพท์บ่ค่อยดีแล้วมันก็ เนาะ จังหวะถ่ายเดี๋ยวโทรศัพท์นะพี่น้อง ตอนนี้ พากันออกมาเบิงจุ๋มสายล่าบอกว่าน้ำขาดข้อว่างนะครับ ก็เลยออกมาเบิง ครับเพื่อ ว่านแหท่านก็สิไปเล่นน้ำกับลูกจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อได้ยังติดไม้ติดมือกลับเนาะ ก็ได้พักเนาะพี่น้องตำลึงปลา ได้ย้อนตำลึงได้เอ่อลูกมะละขี้นกนะครับ ถ้ามีเวลาก็ก็จะดีอยู่พี่น้องถ้าเกิดออกมาสวยๆ ออกมาจากช่วง สามสี่โมงก็จะได้ปลาติดไม้ติดมือกลับบ้านหากินง่ายอยู่แต่พากันยางไปนี่คิดว่า ไม่ต่ำกว่า สองกิโลขึ้นไป ใช่ไหม ที่เราเดินรอบไปรอบมา ยังไงก็ต้องมีสองกิโลกว่าแน่นอน กระปุกเบาๆแล้วครับเมื่อย กระปุกเมื่อยตอนไปนี่เดินหอยท้ายตอนกลับเดินน้ำหนาเลยครับ
หาบ้านไม่เจอ
พากันลงเกือบพากันลงบาน <laughs> ครับพี่น้องถือซะว่าเป็นการรีวิวนะครับรีวิวหมองทำมาหากินนะครับเนาะหมองหาอยู่หากิน หมองทำมาหากินเนาะพี่น้อง หมองหาอยู่หากินแต่มืออื่นถ้าเกิดว่าบ่ได้งานหรือจังใดก็ คันบ่ได้งานก็สิออกมานะครับแต่ว่าสิห่อเขามาทำ มา ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะ
ได้ปลาก็ปิ้งเลย
เออ
เออ
กินกันที่นู่นเลยเนาะ
ได้หอยก็
นอนเลย
แล้วค่อยกลับเนาะ
กินเลย เอาสาดมาด้วย เอามานอน
อ่า
นอน
เออใช่
สำหรับคลิปนี้พันก็จะขอ ลาไปก่อนนะครับผมขอปิดคลิปซะก่อน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สีบ่เห็น
กูดบาย <laughs>